มันสืบเนื่องมาจากว่าเวลา เราไปซื้อสายพ่วงแบตที่มันขายทั่วไปเนี่ย เออแล้วเราก็แล้วผมก็เคยเอามาใช้นะแล้วมันจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่า เวลาใช้งานจริงอ่ะพ่วง พ่วงไม่ค่อยติด ไอ้รถคันที่แบตหมดน่ะ เราจะพ่วงให้มันติดมันพ่วงไม่ติด ทั้งๆที่สายซื้อมาใหม่นะ สายพ่วงเราซื้อใหม่พอไปดูเช็คดู ที่ตัวสายที่เขาทำมา สายเบอร์เริ่มเลยนะฮะนี่ไม่มีรูปให้ดูนะ ไม่มีรูปตัวอย่างให้ดูแต่ใครมีสายพ่วงลองไปสังเกตสายพ่วงที่บ้านดู ฉนวนเบอร์เริ่มเลย แต่ว่าทองแดงอ่ะเส้นทองแดงข้างในนิดเดียว ผอมโมดิฟาย เอ้าเฮ้ยถ่ายแล้วเหรอ ยังนอนฝันหวานเลยเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่เนี่ย สวัสดีครับท่าน อ้วนผอมโมดิฟายกลับมาแล้ว คลิปนี้นะเป็นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับรถยนต์นิดนึงนะฮะ รถยนต์นิดนึงเอ่อ มันสืบเนื่องมาจากว่าเวลา เราไปซื้อสายพ่วงแบตที่มันขายทั่วไปเนี่ย เออแล้วเราก็แล้วผมก็เคยเอามาใช้นะแล้วมันจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่า เวลาใช้งานจริงอ่ะพ่วง พ่วงไม่ค่อยติด ไอ้รถคันที่แบตหมดน่ะ เราจะพ่วงให้มันติดมันพ่วงไม่ติด ทั้งๆที่สายซื้อมาใหม่นะ สายพ่วงเราซื้อใหม่พอไปดูเช็คดู ที่ตัวสายที่เขาทำมา สายเบอร์เริ่มเลยนะฮะนี่ไม่มีรูปให้ดูนะ ไม่มีรูปตัวอย่างให้ดูแต่ใครมีสายพ่วงลองไปสังเกตสายพ่วงที่บ้านดู ฉนวนเบอร์เริ่มเลย แต่ว่าทองแดงอ่ะเส้นทองแดงข้างในนิดเดียว นี่เป็นเหตุหนึ่งที่มันพ่วงแล้วมันมันติดช้าติดยากนะครับ จากปัญหาเนี้ยผมก็เลย มาคิดว่าเฮ้ย ทำสายใช้เองดีกว่านะครับโดยที่เราใช้สายเศษสายไฟเนี่ย ทั่วไป เนี่ยเศษสายไฟสีดำเงี้ยทั่วไปอันนี้เป็นสายชนิด เขาเรียกสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับสายสายเส้นเดี่ยวนะครับ สังเกตตรงฉนวนเนี่ยฉนวนมันจะบางทองแดงมันจะเยอะ ฉนวนบางทองแดงเยอะนะ อันเนี้ยอันนี้เป็นเป็นสาย เบอร์สายน่าจะเป็นสายเบอร์สิบ พอดีว่าตัวอักษรมันหายไปหมดแล้วที่สายเนี่ย น่าจะเป็นสายเบอร์สิบ สิ่งสำคัญเลยทองแดงมันต้องเยอะ มันถึงจะนำไฟได้เยอะเพราะขณะที่คุณสตาร์ท เครื่องรถยนต์เนี่ยมอเตอร์สตาร์ทเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่กินไฟกระแสไฟมหาศาลถ้าคุณใช้สายเล็กพ่วง กระแสที่วิ่งมันจะได้ไม่เยอะพอไม่เยอะมันก็จะมันจะไม่ติดอ่านะครับ ก็เลยมาทำสายใช้เองซะเลยนะฮะโดยใช้สายไฟเก่าเนี่ยแหละ วิธีทำก็ เราก็ปอกปลาหนีบหางปลาอะไรปกตินะครับ หนีบหางปลานี้เข้าไป บางคนถ้าไม่หนีบใช้วิธีบัดกรีเอาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาไม้หนีบ พ่วงแบตนี้มานี่หาซื้อได้ตามพวก ร้านของขายของจุกจิกทุกอย่างยี่สิบ DIY เนี่ยมีนะครับ ก็มีหลายไซส์ให้เลือกด้วยนะมันมีเล็กมีใหญ่มีอะไรก็เลือกใช้กันตาม ความเหมาะสมผมชอบใช้ไซส์เล็กมันจะไม่เกะกะ อ่าอย่างนี้นะครับ พอเราซื้อมาแล้วเนี่ย เอ่อ ส่วนใหญ่เขาจะให้ใช้วิธี เอาสายเนี่ยหนีบเข้าไปตรงนี้แล้วเอาคีมย้ำ แต่ความรู้สึกผมก็คือมันเคยมีปัญหาว่ามันไม่แน่น ผมก็เลยใช้วิธีเจาะรู ตรงนี้ แล้วผมก็เอาหางปลาเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่ะเจาะรูให้ตรงกันอย่างนี้ แล้วก็ใช้น็อตตัวหนึ่ง ใส่เข้าไป หนีบเข้าไว้เลย อย่างเงี้ยจะแน่นปักเลย ตอนทำใส่ถุงมือนิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมันบางมันคมเดี๋ยวจะบาดมือเรา อันนี้ตามหลักความจริงนี่ต้องจับตัวเมียไว้ด้วยนะมันจะได้ขันแล้วมันจะได้บีบได้แน่นไฟมันจะเดินเดินได้เต็มที่ คือน็อตที่ใช้เนี่ยมันไม่ต้องใช้น็อตที่หายากแบบนี้ก็ได้นะน็อตอันนี้น็อตแบนหัวแบนคุณไปใช้น็อตหกเหลี่ยมอะไรธรรมดาก็ได้ที่หาง่ายๆ ตัวผู้ตัวเมียหนีบเข้าหากัน อย่างนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ใช้คีมหนีบ เก็บบีบสายไว้ก็จะได้เรียบร้อยหน่อยนะครับ แถมท้ายนิดนึงถ้าใครมีปลอกใหญ่ๆก็หาปลอกเนี่ยพลาสติกมาหุ้มเอาไว้ เวลาใช้ก็จะได้ มีตัวตัวจับ แบบนี้แล้วเราก็ไปหนีบกับขั้วแบตเตอรี่ อ่า นะ ก็ทำแบบนี้สองเส้น ผมใส่สัญลักษณ์ไปสีแดง แล้วก็สัญลักษณ์สีดำแต่ปลอกมันพังไปแล้ว ก็เลยไม่เห็นสัญลักษณ์สีดำอ่านะครับ ก็ ผมไปลองใช้งานมาหลายรอบแล้วพ่วงกับเวลารถเราแบตหมดนะ พ่วงปุ๊บก็ แป๊บเดียวสตาร์ทติดได้เลยนะแต่วันนี้มันไม่มีรถที่แบตหมดมาลองให้ดูกันก็เลย เดี๋ยวถ้ามีจังหวะที่รถแบตหมดเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู ว่ามันประสิทธิภาพดีไหมนะครับ อ่า ก็ เป็นไอเดียหนึ่งนะครับทำ ของไว้ใช้เอง โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อสายพ่วงชุดหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าคุณไปซื้อดีๆเนี่ยผมว่าหลายร้อย ถ้าดีนะ หลายร้อย อ่าแต่ถ้าถ้าจะซื้อก็เอ่อเน้นดูแล้วกันทองแดงต้องเยอะ ถ้าทองแดงไม่เยอะอย่าซื้อเพราะคุณจะ ใช้ประโยชน์จากมันไม่ได้จริงพอเวลาเกิดเหตุรถเสียคุณคุณก็ใช้ไม่ได้มันก็ซื้อมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับสู้ทำเองดีกว่านะ นะครับ อ่าก็ผมคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝาก ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีไอเดียอื่นเนี่ยมานำเสนอท่านอีกครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ